ช่วงนี้มีเหาระบาดหนัก
โอ้ยทำไมมันคาวแบบนี้
แล้วว่าเราบอกโรงเรียนดีไหม
นี่หมวกใครอ่ะ
ฮาริสอย่าไปจับดิหมวกใครก็ไม่รู้อ่ะ
เราคุ้นๆนะอับดุลมันเคยใส่หรือเปล่าอ่ะ
ฮะหมวกอับดุลเหรอ
อี
เฮ้ย
นั่นมันหมวกเรานี่นายโยนเล่นทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเราเราขอโทษนะไม่ได้ไม่ได้อะไรเนาะ
เออมันมันเป็นไปเองอ่ะเออ
อ๋อไม่เป็นไร
พักเที่ยงเนี้ยเดี๋ยวเราแยกที่กินข้าวกัน
ได้งั้นแยกไปคนละทางเลย
จริง มุมลับขนาดเนี้ยถ้าเจอนะแปลกมาก
กินด้วยกันไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกินที่อื่น
ในนี้แหละ ดุลมันไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ในเนี้ย
จริงคนอะไรจะมานั่งกินข้าวในห้องน้ำถูกเขาคิดไม่ถึงอยู่แล้ว
แน่นอน
เออ หรือว่ามันอยู่ในนี้อ่ะ เรารีบไปดีกว่าไหม
ไปก็ได้
เฮ้ยพวกนายวันเนี้ยแม่เราใจดีซื้อขนมมาให้เราเราแบ่งพวกนายด้วย
ดีเหรอ
ใช่กินเลยอ่ะกินด้วยกันมา
เออเราเกรงใจอ่ะอันนี้อันนี้จานที่สี่
สามจานแล้วอ่ะ
จานที่สี่
เยอะอิ่ม
ขนมหน่อยนึง
ไม่ไหวแล้วอิ่ม
นมก็ได้
อยาก